799,000 กับ Mitsubishi Pajero 4 Wheel Drive ใครกำลังตามหารถเอาไว้ใช้จัดคันนี้ไปได้เลย ตัว 4 Wheel Drive มาพร้อมกับที่ฉีดไฟหน้าน่าใช้ใครกำลังตามหาดูง่ายๆ มีที่ฉีดน้ำล้างไฟแบบนี้ 2,400 ซีซี 181 แรงม้าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานเดินทางในชีวิตประจำวันกับรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งจัดคันนี้ไปได้เลย กล้องหน้ากล้องหลังกล้องรอบคัน 360 องศา มีเซ็นเซอร์ ด้านหน้าให้ 4 จุดพร้อมกล้องหน้ารถมาให้ด้วย ระบบความปลอดภัยดิสเบรก4ล้อ ป้องกันการลื่นไถลกระจายแรงบิดจบอยู่ในคันนี้ กล้องรอบคัน 360 องศา ในส่วนของการใช้งานมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกริบๆใหม่ๆภายในสวยใส อุ้ย <laughs> มาดูในส่วนของด้านในกันบ้าง สวยใสใหม่กริบภายในเบาะหนังเป็นตัว 4 wheel drive เกียร์ออโต้ 8 สปีด ขับง่ายมาพร้อมกับ 4 wheel drive ตอบโจทย์ในการใช้งานพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control รับสายที่พวงมาลัย ในส่วนของด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้แอร์หนาวมากมายจัดไปได้เลย มีจอกลางให้ด้วยเพลิดเพลินยามการเดินทาง ในส่วนของการใช้งาน ในส่วนของด้านหลังสะดวกสบายในการถอยจอดมาพร้อมเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด มาพร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย ในส่วนของการใช้งานสะดวกสบายในการเปิดปิดเพียงปลายนิ้วสะกิดฝาท้ายก็เปิดและปิดได้แบบง่ายๆคุ้มค่าน่าใช้เร็วครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังตามหารถสักหนึ่งคัน ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน จัดปาเจโร่คันนี้ไปได้เลย คุ้มค่าน่าใช้และที่สำคัญรถมือสองของเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มีใบรับประกันและการันตีให้ ใครกำลังตามหาปาเจโร่7ที่นั่งเอาไว้ใช้ วันนี้เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จัดให้จากป้ายแดง 1.6 ล้าน วันนี้เหลือ 799,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ใน rate 4ใบเทากับปาเจโร่สวยๆ กับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตัว 4 wheel drive ด้วยใครสนใจทักเข้ามาได้เลย แล้วพบกันนะคะ